ขออนุญาตคั่น กระดานปื๊ด มาดูตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2ครูให้เป็นเศษ8ส่วน9ลบด้วย เศษ10ส่วน15นะครับข้อตัวอย่างที่2บางคนคิดตามแล้วโอ้ยคำตอบมาในหัวแล้ว นะครับ เมื่อดูรูปแล้วตัวไหนส่วนเยอะกว่ากันครับ ส่วนตัวไหนมากกว่ากัน
15
ส่วน15มากกว่าแต่ไม่ใช่ปัญหา เราต้องมาหาดูว่าวิธีทำยังไงถึงจะได้คำตอบนะครับมาดูกัน นี้มาดูการลบบ้างนะครับเมื่อกี้นี้เราดูการบวกไปแล้ว วิธีทำ ลอกอะไรก่อนเสมอครับ
โจ
ลอกโจทย์ก่อนโจทย์ว่ายังไงนะ
8 ส่วน 9 ลบเศษ 10 ส่วน 15
โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บ มาดูกันทีนี้เราลองดู9กับ45ตัวคูณร่วมของเขาคืออะไรครับ
45
45มีใครไม่รู้บ้าง45มายังไง
9 คูณ 5
เอา 9คูณกับ
15 คูณ 3
โอ้ บางคน9คูณ5 15คูณ3มีใครไม่รู้ไหม สมมุติว่าถ้าเราไม่รู้เราจะหาได้จากอะไรครับหาตัว คูณอะไรครับคูณร่วมเช่นตัวคูณร่วม แบบนี้เราก็หาเป็นกรอบเล็กๆแม่9นะครับกับแม่15โอเค ถ้าเราหาตัวคูณร่วม9 1 9 9 2 9 3
27
24 9 4
36
9 5 โอเค15
45
1 15 15 2
30
15 3
45
โอ้อย่างนี้โป๊ะเชะเลยครับเห็นตัวคูณร่วมเขาไหมครับ ตัวคูณร่วมนี้นะครับก็คือเราจะเอามาใช้ในการทำส่วนให้มันทำไมกัน
เท่ากัน
เท่ากันโอเคถ้าใครหาตัวคูณร่วมไม่ได้ก็เอามาคูณเป็นแบบนี้เห็นไหมครับค่าเท่ากันไหม เท่ากันแสดงว่า9ต้องคูณเท่าไหร่ครับ
คูณ 5
9คูณ5 15ต้องคูณ
3
3โอเคเราเห็นแล้วนะว่าเป็นยังไงเราก็เริ่มทำได้เลย เศษ8ส่วน9 9คูณอะไรนะเมื่อสักครู่นี้
คูณ 5
9คูณ5 9คูณ5ส่วนคูณ5เศษก็ต้องคูณ
5
5โอเคลบด้วย เศษ10ส่วน
15
15 15คูณอะไรนะเมื่อกี้นี้
คูณ3
15คูณ3ส่วนคูณ3เศษก็ต้องคูณ
3
3อย่าลืมในทุกๆครั้งต้องเขียนอะไรด้วยครับ เส้นเศษส่วนให้ดีนะครับอ้าวไปดูต่อทีนี้8คูณ5เป็นเท่าไหร่แล้วลูก
40
40ใช่ไหมครับส่วนด้วย
45
45มาดูอีกตัวนึงครับลบด้วยอะไรครับ
30
ลบด้วย30ส่วน45เห็นไหมครับถ้าดูจากโจทย์เนี่ยส่วนตัวหลังเนี่ยมากกว่าใช่ไหมแต่พอทำส่วนให้เท่ากันแล้วดูค่าที่เศษครับเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมนะครับทีนี้เราก็จับให้มันอยู่ในรูปของส่วนเดียวกันนะครับเป็นเศษ4 40ไม่ออกแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นปากกาสีเขียวนะเศษ40ลบด้วย30ส่วนด้วย45นะครับและเส้นเศษส่วนอีกเช่นเคยโอเคอย่างนี้ลบได้ไหมครับ40ลบ30ได้ไหม
ได้
ได้เพราะว่าข้างหน้ามีค่ามากกว่าด้านหลังนะครับ40ลบ30เหลือเท่าไหร่ครับ
10
เหลือ10ส่วนด้วย
45
45ถามว่าตอบได้เลยไหมครับตอบได้เลยไหมถ้ามองดูรูปภาพแล้วเนี่ยจากรูปแล้วนะครับเศษ10ส่วน45เป็นเศษส่วนแท้ไหมเป็นไหมครับเป็นแต่ว่ารูปร่างเขายังสามารถทำอะไรได้อีกครับตัดทอนได้อีกหรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างต่ำหรืออยู่ในรูปอย่างง่ายถ้าอย่างนั้นแล้วเอาแม่อะไรตัดได้ครับอย่างนี้ถ้าเอาแม่5 5อะไรได้10
5 2
5 2 10 5อะไรได้45
5 9 45
5 9 45ฉะนั้นแล้วนะครับเราจะได้เป็นเศษ
2
ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับเป็นแล้วฉะนั้นตอบได้หรือยังลูกตอบได้แล้วนะครับตอบว่าอะไรครับ
เศษ2ส่วน9
เศษ2ส่วน9โอเคแบบนี้พอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจนะครับงั้นคุณถามว่าการบวกกับการลบอันไหนง่ายกว่ากัน
การบวก
ก็ยังเป็นการบวกอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละคนโอเคนะทางนั้นแล้ววันนี้ครูมีภารกิจให้อยู่2อย่างคือหาแสดงวิธีทำโดยการบวกกับการลบอย่างละ1ข้อเราจะดูซิว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนโอเคไหมครับเดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้นะถ้าพร้อมแล้วเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะครับ ในระหว่างที่ครูเขียนโจทย์อยู่นักเรียนก็ โจทย์ความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนลงไปในสมุดของตนเองในระหว่างที่ครูเขียนโจทย์นะครับ สองข้อนะครับ เดี๋ยวครูจะดู หมดนะครับที่เป็นตัวอย่างเราจะได้เอาไปดูว่าลบเป็นยังไงบวกเป็นยังไงเศษส่วนเนี่ยเราต้องมีอะไรก่อนบ้างนะครับ ลองดูนะ ไหนทำได้ไหม ไหนดูนี้ โอเค โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมมาก เป็นไงครับได้ไหมก้าว ทำได้ไหม
ได้ครับ
โอเค สวยงามเก่งมาก ได้ไหมตาว ทำได้ไหม ลองทำดูนะ